สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งต้นตีนตุ๊กแกนะครับ ต้นตีนตุ๊กแกนะครับ ไม่ต้องตัดบ่อยนะครับ นานๆตัดที วิธีการตัดนะครับ ก็จะตัดช่วงที่ใบยื่นออกมาอย่างเงี้ยครับ มันจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบร้อย พยายามตัดช่วงที่ยื่นออกมาให้มันเป็นแนวต้นตีนตุ๊กแกนะครับ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะดูรกนิดนึง แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ นานๆตัดครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยครับ ข้ามกำแพงไปบ้านคนอื่นเขา ข้อควรระวังนะครับ ขอแนะนำ ต้อง ต้องตัดบ้างนะครับ วิธีการตัดนะครับ ผมใช้กรรไกรกรรไกรมือนะครับ ต้นตีนตุ๊กแกครับ มันจะเกาะตามกำแพง แล้วก็ตัดตามแนวกำแพงไป ไม่ต้อง ไม่ต้องเล็งอะไรมากครับ ตัดให้ชิดกำแพงไว้ ถ้าใครมีเครื่อง เครื่องตัดแต่งพุ่มนะครับ ก็สามารถเอามาตัดได้ จะสะดวกมาก เดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตร ลองลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ของผมใช้กรรไกรมือเพราะว่า ผมตัดบ่อยนิดนึง ค่อยๆ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ เดี๋ยวนี้กรรไกรไฟฟ้าก็มีนะครับ ที่ใช้ไฟฟ้า เพราะต้นตีนตุ๊กแกกิ่งจะไม่ค่อยแข็ง เหมือนต้นชาดัด กิ่งมันจะนิ่ม ตัดง่าย เวลาตัดนะครับ พยายามให้ชิดกำแพงไว้ เพราะว่าต่อไปมันก็จะแตกกิ่งอ่อนมาดูสวยงาม ถ้าไม่ตัดเลยมันจะดูรกนะครับ แนะนำให้ตัดดีกว่า เดี๋ยวผมมีภาพตอนที่ตัดแล้วให้ดูว่ามันจะดูเรียบร้อยดี ต้นตีนตุ๊กแกนะครับ ผมซื้อมาต้นละสิบห้าบาท การปลูกนะครับ ก็ปลูกห่างกันห้าสิบเซน ปลูกให้ชิดกำแพงเลยนะครับ เพราะเราปลูกห่างมากมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเกาะ ประมาณสักห้าสิบเซนหรือหนึ่งเมตรก็ได้ครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันเกาะไวๆ เลื้อยเต็มไวๆก็ต้องห้าสิบเซนโดยประมาณ ของผมก็ปลูกประมาณห้าสิบเซนนะครับ พอเริ่มเกาะกำแพงแล้วทีนี้ก็ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องรดน้ำ ให้เขาเลื้อยไป ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้นตีนตุ๊กแกจะช้ามาก ของผมนี่ก็มีสามปีขึ้นนะครับ ที่โตขนาดนี้ เพราะจะโตช้า ต้นตีนตุ๊กแกปลูกได้ทั้งในร่มและก็กลางแดดนะครับ แบบไหนก็ได้ ได้ทั้งหมดเลย ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำช่วงแรกตอนปลูกใหม่ๆนะครับ พอเริ่ม เริ่มโต เริ่มเกาะกำแพงแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำแล้ว ก็ปล่อย ปล่อยมันไปเลยครับ รอเวลาการเจริญเติบโต เนี่ยครับผม ผมจะตัดเฉพาะกิ่งที่ยื่นออกมา มันจะดูรกนิดนึง มีคนสงสัยนะครับ เวลาจะเอาออก เวลากำแพงจะเสียหายไหมครับ กำแพงไม่เสียหายนะครับ เวลาเอาออกเราก็ดึง ดึงออกมา หรือตัดโคน มันก็จะแห้งไปเรื่อยๆ มันจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ กำแพงไม่เสียหายนะครับ สมมุติว่าใครเบื่อ อยากจะเอาออก กำแพงก็ไม่เสียหายอะไรสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับ อยากให้ดูวิธีการตัดแต่ง เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>